ไหน
แล้วเนี่ย
พี่ป๊อปไม่ค่ะกลัว กูหิวคิว
ลุงมันเลยค่ะ
ไม่เราเปิดจ้า
ลุงแม่ขึ้นไป
First blood.
นี่เต้นค่ะนะคะ
ช่วยด้วย
รอกูก่อน
เออมึง มึงไปชุบเพื่อนก่อน
ช่วยด้วย
กูไม่ถูกกูจะตอบแบบดี
เพื่อน เฮ้ยเพื่อนเราชุบไม่ได้ค่ะเนี่ยเราชุบไม่ได้ขอโทษที sorry I'm sorry
อีปองมาเอาอันนี้ มาเอา
มันเจ็บแล้วมันเจ็บเราไปหลัง
เอาปืนนี้ เลย
Double kill.
ที่ประมาณหรอ
มันลงไปแล้วมันลงไปแล้ว แม่ง ลงไปแล้ว
อ้าว
รักรัก number one
วันค่ะ number one อะไรอะมึงจะทักมาหาพี่แม่มึงเหรอ
เยี่ยมเลย
ทักทุกเกมค่ะ เกมเนี่ยมันทัก ไม่บอไหนสิคะ
แม่แค่โคตรจะถึงหน่อยไอ้เหี้ย
แค่ไหน
เนี่ยอี
เอาแค่ อีดอกเหรอ
เออเลิกอีดอกก็มาแล้วหนึ่ง ตรงอีดอกนะมี
เลขค่ะเลขเลขสามสิบข้อสามสิบ
อีแบงค์แกตายหา
คือขอให้มันมีเป็น
First blood.
เออ
ทำไมมัน
เพื่อนรถเดี๋ยวเราไปเต้นสมันก่อนขอโทษที บ้าง
Double kill.
จอก กระจอกอีโง่อีแรกอีอีอีหีเข้า
โอ้
สัตว์สันดาน
เออนี่เห็นไหมเพื่อนกูปากหมาที่ไหนได้จากกูเต็มเต็ม อีแบงไอ้พวกมันบักเหรอแบง เดี๋ยวกูสี่สามลูกแล้วที่นี่ทำไมมันได้สี่ลูกแล้วมันได้
อะไร
มันบักเหรอ
เก็บมามาเอากระสุนไหมคะเอากระสุนไหม กระสุนค่ะ
เดี๋ยวกูบอกว่ามันไปทางไหนกันบ้างนะจ๊ะ เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป you stop เพิ่งไปค่ะ มันขึ้นมันขึ้นบนบ้าน
อยากได้โปรอ่ะก็อยากให้มึงใช้อยากให้มึงใช้โปรวาร์ปอ่ะ
วิหาร ไม่กูลงโปรวาร์ปบ่ได้อันนี้กูเล่นใน Free Fire Max ค่ะ
ไม่ได้เรียน
ถ้าจะเล่นโปรเออวาร์ปพวกเนี้ยต้องไปเล่น Free Fire ธรรมดา เขา
มันโดนแบนหรอก
บ่โดนแหวนบ่โดนแหวน ไม่มันบ่โดนเพราะว่ามันเป็นโปร วี ไอ พี เลยบ่โดน
First blood.
ไอ้แบงมันอยู่
ในบ้านในบ้านพักหน่อย
เอ้า
ไม่อีกค่ะ ไม่น่ากลัวตัว โดดลง
ไม่
มันไม่ยิง
มึงดูนะมึงดูเตรียมตัวไว้เลย
เออ ไม่ไม่ ได้ ไปฝั่งโน้นหมดแล้วคิดกันได้
มาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา
โดดลงมาได้
ชุบบ่ได้มันวิ่งอยู่ข้างล่าง วิ่ง
มาเถอะตัวเองอ่ะโง่ปานแบบมันใส่บุก แต่กระป๋องใส่โปโตเลยเปิดสคริปต์เลยคลิปเลย
ขอโทษ
ปาระเบิดแล้ว
กระโดดลงไปจ้วหัวมันเลยแหมไม่ใช่ ยิงหัวยิงแหม เอาโอ๊ยโอ๊ยอุ้ยเชี่ยดีมากเมื่อดีมาก พี่ปอยมันไม่ติดหัวนะทำไมไม่ติด
Double kill.
เอา
ประมาณน่ะ
เอามันระเบิดมาอย่างตรงนี้สู่มันลุกขึ้นลูกเฮ้ยมันไปทางนั้นบนเลยเฮ้ยมันสูมันมานี่
ไม่เจอ อยู่ใกล้ละ
เพื่อนตามเรามานี่มันอยู่ทางนี้หนึ่งตัว
อ่าตามแล้วตามแล้ว
ไฟธรรมดาเออ ไฟฟ้าธรรมดาทำไมทะลุได้
แต่นั้นมันไฟหนักเนาะที่หัก
เต้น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 
เจ็บอีปอ ข้างข้างมึงอ่ะ
เชี่ย มาแล้ว
Double kill.
อีปอสู้ตายอีปอไว้ร้านที่ตายก่อนสู้ อีปอรีบวิ่งอีปอ เต้นใส่มันทุกคนเลยชุบเพื่อนแล้วก็เต้นใส่มันแบบไปเซิงมันก็ได้นะ
เฮ้ย
สู้ช่วยฉันไว้
Triple kill.
วัดมากวัดมากเลย
โว้ย บอกแล้วอย่าให้กูใช้โปรเพลเยอร์เออ
โอ้ยสัตว์ มันเดียว
มันมีปากกา เออ
กินตลอด
เฮ้ยมันไปทางนั้นหมดเลยมึงมันบุกมาเลยมันบุกมาเลย อีหลอกมันบุกมาเลย
ตัวเป็นพวกไม้ตัวเนี้ยเจ็บ
First blood.
ยิงกูยิงถูกกูเชอ ยิงอีดอก ถูกกู
แย่โหถึงรักถึงสุดเลย
Triple kill.
ชนะแล้วเหรอ
เออเลิศ
เอาไปแมงคามไปดูบ้าน มันละห้องเรามีแมงคามอยากดูไหมโอ้ย